รูปดีกว่ามั้งเนี่ย
เออ
ย่าโมออกศึก
โอ้คอนเซ็ปต์เดิมเลยนะ
เดี๋ยวให้ใจดูนะว่า ภาพ
เนี่ยพี่เบิร์ดเห็นไหมเห็นไหมพี่เบิร์ด
ภาพต่อยมวยก็อาจจะไม่ยาวเลยครับ
เสียดายเนาะ
หนึ่งสอง
เจอของจริงเจอตัวจริง
พี่รัตนพลขอ
รัตนพล
หนึ่งสองสาม
พี่เบิร์ด
ตัวเป็นตัวจริงเสียงจริง ลูกหลานย่าโม
ย่าโม
จะบอกสวยสวย
นี่ย่าโมสินี้การซ้อม
ย่าโม
การชกมวยซ้อมมวยมีอยู่แผ่นนี้นะยาวนะ
นี่ตังอยู่นี่ครับซีดีเราไม่เอา เราต้องการ
บัตรโรงแรมบัตรโรงแรมลูก
ช่วย
อย่างการ
ก็คนบ้าน
เดียวกัน ตบตากันก็เข้าใจอยู่ บ้านเดียวกันกระจกตากัน
คนที่ไหนคนตรงกลางไหม
คนไม่
คนคอน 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 พี่ยา คนคอน
ละครเรื่องนี้ ละครเรื่องนี้
อ๋อ เขาบอกว่าขอแค่ซีดีแผ่นเดียวแต่ถ่ายรูป
ได้ได้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไล่เอง
ตุ้ย
กล้อง
ตุ้ยตุ้ยท้อง
ผมมีแฟลช
ใช้หมัดเด็ดอ่ะ
ตุ้ยทองคนนี้เปล่า
ไม่
ไม่ได้หรอ
หมัดเด็ดที่เราน็อก
สามารถพยัคฆ์อรุณ
ไม่ใช่ หมัดเด็ดที่น็อก
ต้องสามารถดิ
ไม่ใช่
ขอซ้ายกันเลยสิ
หมัดเด็ดที่น็อกอีโอกาที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเลย
ผมยังจำได้
อันนี้
น้องพี่โชว์แล้ว
น็อกให้โชว์เลยน็อกอีโอกาที่ญี่ปุ่น
ผมไม่ได้บ้านะผมขอถ่ายรูปบ้าง
ดูเลยหัวแบบนี้
เนี่ย หมัดเด็ดน็อกอีโอกา อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวผมโดนน็อก
แกผมมาแกมา
เอา
ได้เลย1,000ยา
โอเคครับเงิน 1,000 บาท ผมใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อนะครับ
วีรบุรุษของเรา
หนึ่งแผ่น
หนึ่งแผ่น
สองสามแผ่นเดียวแผ่นเดียวแผ่นเดียว มองกล้องหนึ่งสองสาม แยมยโสถ่ายกับแลมโบ้เมืองโคราช
ไอ้เดี๋ยวไปลงในได้แชร์เดี๋ยวไปลงในได้แชร์
สารวัตรเอาเองแล้วสารวัตร
หนึ่ง สองสามขอสักลูก
เอาละครับสวยมาแล้วครับ
สวย
โอ้ย ซุปหน่อยซุปหน่อยถ่ายซุปหน่อย
หน้าผมชัดๆ
หนึ่งสองสามโอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปบวช
ซีดีแผ่นนี้พรุ่งนี้ไปประมูล
ไหล
ไม่เป็นไรพี่
ดูเนาะ
ฮีโร่ไทยแลนด์ฮีโร่ไทยแลนด์บ้านเดียวกันครับคนบ้านเดียวกัน
ไปดู
แผ่นนี้พรุ่งนี้ไปประมูล
บ้านเดียวกัน ยาโสยเลยแค่นี้พอแล้วพอแล้ว
โคราชโคราช
จะอธิบายฟังนะครับว่าเป็นดีวีดีละครชีวิตผมครับ
ครับ
ด้วย
แลมโบ้
ด้วยสาเหตุอะไรที่ผมบวช เป็นละครชีวิตผมนะ เป็นละครชีวิตผมครับ ด้วย
สายไม่ได้ทะลวงไส้ครับ สายนกอิโอกะอยู่ญี่ปุ่นครับ14 เมษายนด้วยครับ ผมจำได้
เอาคนดูอ่ะวีดูต่อยญี่ปุ่นครับทอง
ทอง ทองปลอมครับ ทองปลอม
ไม่มีครับ
ดูที่
เอาที่เขาแจกมาทองปลอม
เสียหล่อหมดเลยเหมือนได้
ไม่มีของแท้เลย
ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมเลย
ไม่ใช่ ผมแฟนพันธุ์แท้นะ
ตกลงคนไหนต่อยกันแน่เนี่ยเริ่มงง
เหยียบ
คนไหนเนี่ยโอ้ยเลยงงแล้วเนี่ยเริ่มงงแล้ว
โอ้แลมบ้าอะไรนู่นน่ะแลมบ้าอยู่ไหนครับยาโถไหม
อ๋อ
ผมคนโคราช
นี่ยาโถ
แลมบ้ายูโซติดคุกครับขายยาบ้า
ตกลงคนไหนต่อยแน่เริ่มงงแล้ว
เอาถ่ายรูปมาพี่เอาถ่ายรูป
เรียบร้อยแล้วครับ ถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโอครับ
โอเคนะเดี๋ยวผมหาพี่ใหญ่เนาะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
พอกันไหมเด้อ
จ้าจ้า
พอกันอยู่หม่องไหนเอิ้นหากันได้ล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
คนมาในวันพออยู่หม่องไหนเอิ้นหากันเนี่ยเอาไปด้วย
อะไรก็พอ
มีคนพาไปมีคนพาไป
อะไรนะเมื่อกี้บัวอะไรนะพอกัน ปกติได้ตักกัน
บ้านเดียวกัน
อยู่หม่องไหนเอิ้นหา
โอ้ยพูดเร็วอย่างคนตาย
พ่อเรา
แต่ว่าภาษาอะไรเมื่อกันไปหมดเลยเนาะ
กลาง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 
ปกติได้ตักพวกมังเนาะ
ไม่พื้นอยู่แล้วครับ แรงได้เลยผมก็แรงได้ครับ ไม่พื้นอยู่แล้วผมกลับมา ผมพูดตาได้ครับ
อ๋อไต่ชัยภูมิ
ไม่ใช่คนอีสาน
โอ้นี่ว่าไต่ชัยภูมิ
มีเมียใต้ไหมเนี่ย
ใต้ครับ
มีเมียใต้ไหมครับ
ไม่ใช่
มีแต่เมียญี่ปุ่น
ไม่ผมมีเมียอีสานเนี่ย
โอ้
ว่าเมียอยู่ร้อยเอ็ด
ลอยเอ็ด
เนี่ยผมเกือบฆ่าตัวตายนะ ผมเกือบฆ่าตัวตายทำไมครับ ต้องดูละครเรื่องนี้เป็นละครชีวิตผมนะสุดท้ายว่าผมมีบวชเลยครับ นี่เป็นเรื่องจริงผมนะครับเป็นเรื่องจริงผมมีบวชเพราะอะไรครับ ปัญหาชีวิตผมครับคำว่าแชมป์ชีวิตครับ เป็นดีวีดีนะถ้ามีภาพขึ้นหน้าจอมีกดรีโมท
แผ่นไหนก่อนแผ่นนี้ก่อนแล้วค่อยแผ่นนี้
แผ่นนี้บวชแล้วก็ไปดาวหมดเลยจบไม่เอา
อย่าดูสับกันนะครับผม
จะ
<laughs>
ตาย
วิดีโอถ่ายวิดีโออยู่ไม่โดนหรอก
เดี๋ยวครับ